หาว่ามันบ่ทันได้เว้าเจ้ามาอิหยังเกาะ
มาเล่น
สวัสดียามแลงค่ะพี่น้องค่ะ
มาจะส่งให้ไหม
เช้าเด้อ
เจ้าเนี่ยมันบ่เสียวนะ
มันบ่เสียวบ่ มันบ่เสียวก็พู้นแหล้วไปหาแม่ใหญ่พู้นมันจั่งเสียว เนาะอาเนาะ มาหาเมียน้อยมันบ่เสียวก็แล่นเข้าเมียใหญ่พู้นแหล้ว
มาหาแม่น้อยยังไม่เชี่ยวกะ นี่เลยค่ะ
สวัสดียามแลงครับพี่น้อง เฮ็ดหยังกินเกาะคุณอา
สบายดีพี่น้อง เย็นพัก
แกงอ่อมขี้เหล็กพี่น้อง มาหายานางตั้งแต่มื้อวานนี้ คุณอาว่ายองยานางให้ยาพากว่ายายอันนี้ แล่นนำแม่พี่น้องก็มา เดี๋ยวคุณอาตำนี่
ไม่ได้โซ่นะ
เมนูแลงเรามื้อนี้พี่น้อง คันเปิดแฟลชแต่มันมัวพี่น้องเอ้ย
มันอะไรมัน มันบถือเสียมหลาย ทำไมถือเสียมก็เอากระปูมาแกงใส่เลย
ฮะมันแกงใช้ได้ติ
กระปู
ใส่อ่อมขี้เหล็กนี่ได้
พูดไปเลย
เช้าได้ข้ามปานนี้เลย
เอา
ย้าน ย้าน
เอาจากเอาจากสิบโต
บ่ ย้านผู้บ่าวแถวนั้นลากหนูลงห้วย
ก็จะเล่นลงไปหอดหัวห้องแล้วพ่อ
โว้ย แล่นบ่ฮอดก็อย่าแล้วบ่ไปแล้ว
ไปหาขุดเอาแต่หน้าแม่ใหญ่งึ่ง
บ่บ่บ่
เนี่ยกระปู
มันไปขุดกระปูมาใส่แกงพัก
ผู้บ่าวเขาแฮ่งก็หลายอยู่แถวนั้นน่ะ
มันหาบทที่เสียลงไป
แต่มีมูลได้ศพเด็ก
แก่แล้วมัน
ผัวใหญ่ก็ออกมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จะออกมาหยังเกาะ คิดฮอดข้อยติ
ออกมาเลย
คือมื้อวันนี้ก็เห็นกันอยู่
เห็นก็ออกมากับบ่ได้บ่
โอ้ย ก็เจ้าก็อย่าถี่หลาย ก็ อือ ให้เมียใหญ่แหน่
มันง่ายไหม
เออ เห็นว่าก็ได้
เห็นอยู่เทิงเห็นอยู่เห็นเว้นก็เห็นอยู่กับขอยปัดอยู่เทิงเจ้าปัดอยู่ลุ่ม
<laughs> เมียน่ะอยู่ลุ่มผัวน่ะอยู่เทิง
ไปกินข้าวเจ้าไปกินอยู่อัน ครัว
กินข้าวกินอยู่ครัวมาถ้าพี่ไปตำแตงน้อยเดียวกินข้าวก็บ่อิ่ม
ครัวไป
โอ้ย ตำแตงน้อยเดียวคือกันแหละอยู่คู่ก็ได้ อือ
ปิ้งปลาก็บ่พอกันกินได้ผู้ละสองโต
เบิ่งเพิ่นย่างขึ้นอันเรือนมื้อ ซะ มื้อ มื้อวานนี้อะ คือบ่มีแรงเด้อ
กะว่าเอื้อยกลัว
แฮ จะเบิดแรงแล้วบ่
กลัวมึงหนนา มันคือคนบ่มีอย่างมีแห้งแท้
ได้หยังกินแลงมื้อนี้เจ้าน่ะ
จะเห็นก็แม่สาวเดือกุ้ง
ปลาช่อน
อืมก็จะว่ากันว่าสิลงหวย
กับยายเหลียบบ่
ไม่ได้ดีอ่ะ
มันกำลังอ่า
อย่าปาก
อันอ้อมผักขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
ไอ้สาวเอื้อยไปขุดอันกระปูกับปไปพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ผู้บ่าวสิกุมหนู
บ่ได้ใส่นางบ่
นางบ่มี <laughs> อ่ากระดูกในในอันบ่มีเลยบ่ในตู้เย็นอิหยังก็ได้ ตู้เย็นก็แป้นเปล่าเบิดพี่น้องเอ้ยหัวหน้าบ่อยู่
จักมื้อเลยหัวหน้าไปนะ
<laughs> หัวหน้าไปตั้งแต่วันที่เท่าใดวะ <laughs> จักไปแต่วันที่เท่าใดอาจำบ่ได้
วันที่เจ็ดบ่
อย่า จำจนว่าฉันสิว่าว่างแล้วว่างอี
มื้อ
วันที่
กว่าง
มื้อ
แปด
แล้วว่างอีก
อัน มื้อสิบสามสิบสี่ค่ำ
ที่แปดวันที่แปด
มื้อสิบสี่ค่ำวันที่เท่าใด
เฮ้เรียกบุญหิน
เดี๋ยวบ่เห็น
บุญบ้านประสองก็ไม่ไปล่างบุญประสอง เนาะ
อืม วันที่เท่าใดวะ
วันที่แปด
วันที่
ที่แปดยังวะ
ที่แปดที่เก้าแล้วเราไปนะ
แปดโดยแหละสีเก้ายังเลย
วันที่แปดเนาะ วันที่แปดนั่นแหละ
อันแปดกับแปดเก้ากับเก้าซะ
มื้อนี้ก็วันที่สิบ
จะนั่นเข้ากับมา
สิบสี่สิบห้า
สิบห้า
มืออื่นเลขออก
ได้เลขเด็ดอยู่มื้อ
ฮะ
ได้เลขเด็ดอยู่
บ่มี ถ้าเบิ่งมืออื่นพุ่นแหละว่าสิจุดธูป
นี่แหละ
ปา ฮะ
ว่าหัวจะข้ามฮะ
แบบว่าสักเสือ
แต่หัวจะซื้อ
รู้จักชื่อเอาอยู่ซื่อก็รู้จักชื่อ
อันนี้นะก่อน
<laughs>
เมื่อก่อนยานตำรวจละ
อืม
อืม
เขาก็มาเนี่ย
ฟ้าวเมือเขาแฮ่งกระเต็กอันนั้นอยู่ ไป
อ่าลากกระติน ยันนะ
บักแขกหัวข้าวหลุดบักพี
เอา พี่น้องจ้ามาเอาหัวสิไข่ก่อนพี่น้องเอ้ย หัวซักเสือ
อันนี้มันจ้าพวกกันเป็นนักคอม
ก็จักสิเอาก่อใดพี่น้องเอ้ยสะเอยปลูกเองอันนี้ก็ได้ อืมผัวก็เมื่อแล้วแหละพี่น้องไล่ผัวเมื่อเลย ตำรวจเข้ามาเวียกเขา ก็เลยไล่เมื่อตะเวน <laughs> อาจากโหเย้ย อาจากหัวยาย ปลูกเองกำลังงามพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้น แม่ก็เอาขาวคอกไปเรียบร้อยสองตัว มันนี่ก็ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะ เด็กก็เอาขาคอกไปจังสั้นนะพี่น้อง นั่นแหละ ตัวหนึ่งก็อยู่นี้ อีกตัวก็อยู่นั่น เอาลูกมันไปใส่เอออยู่น้ำกัน ส่วนชุดนี้กะ พอสิไปซื้ออันไฟมาใส่ยังไม่ได้ซื้ออยู่คุณอาเอ้ย เอาพี่น้องวางไว้ประตัดไปคลิปนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือหน้าตาออมกิเล็กครับพี่น้อง ฝีมือคุณอาดำนะคะ คุณอาบ่อยู่ก็ต้องแบบว่าหาอัน ผักหาหญ้ากิน โอ๊ย คุณอาเมื่อไหร่จะกลับมาคะ
แล้ว
กลับมาก็บอกว่าไม่มีตังค์แล้ว
กูไปจ่ายค่าหมอ
จักมื้อใดสิกลับมาก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ทันได้อาบเลย อาใส่น้ำหยังนี่นะ
น้ำปลาแดก
ป๊าด หอมบั่วใส่อยู่
จ้ะ อาเรียกว่าน้ำปลาแดกเลย
อืม
มันตรงยากกันเราใส่อันนี้
ฝีมืออาดำพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่แล้วพี่น้องเสียงพดปุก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 
เสียบไปเสียบไปกินพี่น้อง
มันบ่มีว่าซั้นแหละ
ของนางเขาบ่ถือเตรียมลงไปเอาเครื่องปรุงมัน
อืม ใช้ผักอิหยังอันนั้นน่ะ
ให้อีตู่
ผักนางตู้
อีตู่
นางคุณอานาง มันบ่ได้ตู้ผู้ใดก็สิไปเอิ้นมันเอ้า
อ้าวใส่ข้าวว่านาง
อีบ่ดีว่ะ
อีบดีอีสารเลว
<laughs> ผักก็ได้พี่น้อง กับข้าวแลงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
บ้านน้องเขาห่ออย่างสีเนาะ
แม่น แต่ข้าวพ่อและแม่เพิ่น
อืมข้าวพอละแม่ข้าวห่อไปอีตูก็เลยอีตูมานำ
แล้วจั่งว่าผักอีตู่
จักจักผลไม้คู่หวานได้ได้แหละ
ชาหนูคิดอะ หรือว่าอั่น แบบว่า ไปตู้เอาหั้นนะ แบบแต่กี้มันบ่แม่นดอกชื่อผักอีตู่แล้วมันมีคนไปตู้เอาว่าเป็นของข้อยของข้อยบ่จัก
ก็เลยอื่นบ่
แม่น แต่กี้ย้านมันบ่ได้ต้นน้อยหั้นนะ อือ แล้วมันสิเกิดติแตนว่าซี้ ประมาณนี้ <laughs> แล้วก็ตู้เอา อื้อ เถียงหยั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 งตาสวดตาโกน <laughs> อันนี้ความคิดเด้อน้อง คิดไปฮอดสิได้บ่ เออ มันต้องมีสิประวัติของมันเนาะแต่ละอย่างแมงลักพี่น้องเอ้ย
จันตะวะ
ฝั่งไทยจะเรียกแมงลักเนาะ บ้านเราก็สิผักอีตู่
ก็จะสิ ก็จะสิเอิ้นสุภาพสุภาพเนาะ
แม่นนะที่สิพาลูกหลานเอิ้นสุภาพ
ให้เขาไปอีตู
ผักอีตู่ บ่คำว่าอิน่ะมันเป็นคำม่วนเด้พี่น้องแต่ข้าวพ่อและแม่นะ ทั้งอีหล่าเนาะ อีนาง เขาก็สิเอิ้นจั่งซี้เนาะคุณอา มันก็สิใช้คำม่วนเด้พี่น้อง
อืม
อีปะบ้านเราเดี๋ยวนี้น่ะมันบ่ได้ม่วนจักดี้ อันนี้ความคิดสาวเอื้อยเด้อพี่น้อง ผัวใหญ่ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยย้านตำรวจลัด อืมเพิ่นดีมากที่เฮ็ดกับตำรวจเขา เอาวันนี้ขอคลิป ตำรวจเขาลงมาประชุมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ ตำรวจก็มีแต่ผู้หล่อๆ
เอาให้สาวเอื้อไปจับอยู่พี่น้องเอ้ย
ว่าสิไปจับของหลวงอยู่เด้พี่น้อง
ว่าจะสาวเอื้อไปกินของหลวง
สุดท้ายของหลวงเมือป่า
แต่เจ๊เขาเจ้าว่ากินของหลวงมันบ่แซ่บ
อืมเจ๊บ่มักของหลวงพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่บ่กิน กินของหลวงน่ะมันบ่แซ่บว่าซั้น มันมีเป็นตากิน ของหลวงเขาว่าแซ่บเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ใช่ไหมคะ
โอ้ยซิมแล้วซิมอีกจะเป็นจังใดดิ
คุณอาคะแม่ตัวใดโอ้ยยายเอ้ยข้าได้เฮ็ดอิหยังบ่อันนั้นน่ะ
ไปแหมหมอหมอแหมไพ่
ไฟไหม้หม้อเออแหมหามก้น แหมก้นอิหยังกำก้น เว้าแต่ละคำโอ้ย
มันจ่อยเลยเนาะ
นี่
อีซาลงมาไป
โอ้ยเอื้อยกำโคตรทำไมกันยังวะ
หนูทำคอยมันแล้วก็เอาผ้าเช็ดอาผ้าเช็ดก็สีฟ้าๆในหัวแหละ
ขาชิขวานะ
<laughs>
อืมสกปรกจริงๆเลย
ไม่น่าผ่าบ่ได้เนาะ
ต้องมาแกะเสือนะกระตูน
<laughs> นั่นก็ว่าอย่าแก้ได้ยายอะมันคิดบ่ออกมันทันหุบผ้าหนูก็เลยหุบ
เอาผ้าใช่เนาะเสร็จว่าสิโอ้ยแกะเสือกูนี่แหละ
<laughs> หนูแล่นเข้าแล่นออกอยู่ในเรือนมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยทั้งเอายาอันเบตาซินยาแดงอะนะ แล้วก็ผ้าไปมัดอันสะบือมันไว้
มัดมายังเอื่อย
มัดไว้เห็นในคลิป <laughs> เข้าไปเบิ่งคลิป เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วก็เห็นในคลิปแล้วก็เลยอัน
<coughs> มันคือบ่ตัดหูตัดแขวมันไหนจ้ะ
โอ้ยายเออมันบ่แม่นหมูเดะ <laughs> แล้วหรือยังเดี๋ยวนี้นะคุณอา
สิปรุงแล้วแหละ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องสิไปหาเต้านมก่อนมาเอาไปแหละ
อุ้ยน้องสละกินเข้าไปทางใน
อันนี้คือหน้าตาของอุ๊ยอามันคือมันคือมันคือบ่เป็นตากินแต่ว่า ไม่ได้ก็อิหยังอะไม่ได้ก็อิหยัง
มันมันใช่
พี่น้อง
จะมีแต่ผัก
มันมีแต่ผักอะไรเลยพี่น้องมันบ่ได้มีอิหยังใส่เลยนะ
แกงหัวผักบัวเนี่ยมันมีใบก็ใส่ใบบ่มีใบก็ใส่หัว
อันหนูว่าบ่แม่นแล้วอ้อมขี้เหล็กอะมันอ้อมขะเบ้อ
โอ้มันจะกระเบื้อง
นะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกับข้าวเฮามื้อนี้ก็ได้เนาะมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยกับข้าวแลงเฮาก็นี่แหละอย่างเดียวนี่แหละ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องอันนี้ก็สิต้มไข่ให้แม่ลูกอ่อนเพิ่นกินได้แต่ว่าเนาะข้างคือต่อแล้วว่าคุณอานี่